หนึ่งสองสาม
Let's go, guys. Let's go, guys. Keep focus all the time, man. All the time. Just this, man. Just this. Keep focus. Keep focus. Like this, enjoy the game, man. And keep focus for more than ninety minutes, okay? Let's go together, okay? This is our home. Our home here, okay?
Support กัน
Let's put our style, okay? One, two, three.
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ทีมมาก็ support ทีม
การแข่งขันในครึ่งเวลาแรก สอง นาที
น่ะ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำบีจีปทุมอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ และสำหรับผลการแข่งขันในช่วง
โอ้โห สวยเลย ขึ้นพอกับแบบนี้ อย่าใบแดง เป็นไงบ้างครับพี่กับห้าเกมแล้วไม่ชนะเลยยังไม่ชนะเลย
ก็พยายามทำทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยก็หมายถึงว่า ทุกๆปัจจัยทุกๆองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่อง character ผู้เล่นที่เอามาลง แก้ไข ปรับเปลี่ยนในเรื่องของแท็กติกให้มัน ดู หลากหลายขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็พยายามที่จะแก้แล้วก็องค์ประกอบหลายปัจจัยที่พยายามพยายาม หาสาเหตุแล้วก็พยายามแก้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 ทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย มันก็เหมือนจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยจากเกมที่แล้วก็ทำได้ดีเล่นได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเกมนี้ครึ่งแรก ก็เป็นเกมที่ ที่ค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยกับกับความรู้สึกมันก็รวมจากแมตช์ที่แล้วกับแมตช์นี้อะไรเงี้ย แต่พอครึ่งหลังมันมันกลับเป็นคนละทีมเลยอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ อ๋อ ก็ ก็เราก็ไม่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 เข้าใจเหมือนกันกับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็โอเคมันมันอาจจะเราเรียกว่าเราไม่ได้ เขาเหลือสิบคนเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการเล่นเกมรับอยู่แล้วพยายามสั่ง ผู้เล่นให้เดินบีบเดินเพสอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพียงแต่ เรา เราเหมือนกระตุ้นไม่ขึ้นอ่ะ กระตุ้นไป <laughs> เรารู้สึกว่ามัน มันเริ่ม drop ลง down ลง drop ลง down ลงอะไรเงี้ยกับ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 ทั้งที่ตัวผู้เล่นเราเยอะกว่าแล้วก็ ครึ่งแรกเราทำได้ดีกว่าอะไรเงี้ยพอครึ่งหลังก็เป็นคนละทีมเราก็ค่อนข้างค่อนข้าง อะไรอะไม่รู้จะทำไงกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ก็พยายามแก้พยายามทำทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เป็นเกมอีกเกมที่น่าผิดหวังแหละกับผู้เล่นสิบคนเราสิบเอ็ดคนอะไรเงี้ยเราเราเรายังมาเสียประตูในลูก set play ลูก corner อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเกมก็ ปรับเปลี่ยนก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็พยายามทำแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ต้องต้องต้องขอโทษแฟนบอลแล้วกันครับเพราะว่า ผมเองก็หวังชนะทุกนัดแหละ <laughs> เพียงแต่ มันมันยังไม่มาสักทีอะไรเงี้ย
พี่แม่ครับมันมันเกิดอะไรขึ้นครับกับสิบคนทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยพี่
อ่า ก็ อย่างที่บอกอ่ะมันมันมัน ไม่สามารถไปโทษ นักเตะได้อะไรเงี้ยมันก็มันก็แพ้กันทั้งทีมมันก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องทบทวนดูว่า ความกระหายในการเล่นหรือ เขาเรียกอะไร physical fitness ที่จะเล่นอีก สี่ห้า นาทีสุดท้ายซึ่งให้เล่นให้เหมือนครึ่งแรกอะเรา เรามีไม่พอหรือเกิดจากอะไรหรือจากแรงจูงใจหรือจาก ความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ย มันทำให้ให้เหมือนพลังงานเราหมดทุกทีในครึ่งหลังอะไรเงี้ยซึ่งโอเคช่วงอย่างที่บอกมาตอน pre-season เอ่อของไอ้ตอนพักเบรกทีมชาติอะเราเตรียมทีมไม่ดีจริงๆกับเรื่องของ นักเตะบาดเจ็บไม่ได้ซ้อมเลยทั้งเดือนอย่างเงี้ยพวกต่างชาติหรือกลับมาแล้วนักเตะจากทีมชาติอันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะหมายถึงว่าสาเหตุที่เราพยายามหาอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่ามันมันทำให้ฟิตเนสมันหายไปด้วยจากนักเตะกลับมาก็ไม่ได้ฟิตพอสมบูรณ์ มันทำให้ต้องใช้ระยะเวลาในการ สร้างขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็มามีปัญหาเรื่องโควิดทำให้สภาพร่างกายติดแล้วกลับมาซ้อมมันก็ มันก็ไม่ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยโอเคมันอาจจะเป็นทุกทีมแหละที่เกิดขึ้นแต่ว่า ปัญหาเรามันมันก็ เรื่อง character ก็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 มีผลอะไรเงี้ยทุก character นักเตะก็อาจจะเป็นแบบ เราเราเคยชินกับการเล่นอย่างนี้มามานานอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ ปรับในเรื่องของการเล่นเกม pressing เยอะๆมันก็ใช้พลังงานเยอะในครึ่งแรกอะไรเงี้ยแล้วทำให้ครึ่งหลังมัน drop ลงอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยซึ่งฟิตเนสเราอาจจะไม่ถึงตรงนั้นอะไรเงี้ย ขอบคุณครับ